สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาหน่อไม้ตอนเที่ยงนะครับเนาะ อ้าว มีหน่อบ่ โอ้ย โอ้มีหน่ออยู่ครับ มีหน่ออยู่ มีหน่ออยู่ครับ นี่ หน่อมัน หาแหนงหน่อไม้เนาะครับเนาะ โอ้ มีอยู่ หน่อตัดสั่นไหม ครับ โอ้ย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  โอ้ ไป ไป หาหน่อไม้ครับอู้สะ ป่าใหญ่ขนาดครับ ธรรมชาติสวยงามเลยครับ หน่อไม้ต้นเที่ยงหาหน่อไม้ต้นเที่ยง แหงบ่ โอ้มีอยู่มีอยู่ นี่ครับ โอ้ยพอแล้วสองนอสามนอพุ่นน่ะ ครับโอ้ยหน่อไม้หน่อไม้ครับ นี่